เปิดตำนาน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง อีกหนึ่งเรื่องราวสุดหลอน แต่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับคนในยุคปัจจุบัน เพราะคนส่วนใหญ่ทั้งในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ ต่างมักเลี้ยงกุมารทองไว้ภายในที่พัก เพราะเชื่อว่าการเลี้ยงกุมารทองจะช่วยป้องกันและรักษาบ้านได้ รวมถึงยังช่วยให้เงินไหลมาเทมา เลี้ยงไว้จะมีแต่ความดี โชคดี และมีลาภ ซึ่งในความจริงแล้ว เดิมทีกุมารทองมักจะถูกเลี้ยงไว้ใช้งาน เพราะคนสมัยก่อนที่เล่นของมักจะเลี้ยงเหล่าภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน และกุมารทองก็นับว่าเป็นหนึ่งในภูตผีเหล่านั้นเช่นเดียวกัน การทำกุมารทองที่แท้จริงตามตำนานว่ากุมารทองเกิดขึ้นมาจากเด็กทารกที่ตายจากท้องแม่ หรือเรียกง่ายๆว่าตายทั้งกลม ซึ่งจะเป็นการนำวิญญาณของเด็กที่ตายมาสะกดไว้ โดยการนำร่างของเด็กมาเผาไฟให้แห้ง และตามด้วยการลงคาถาอาคม ตามด้วยปิดทองให้ทั่ว ที่สำคัญของทำให้เสร็จก่อนฟ้าสาง ซึ่งเรียกได้ว่าหากปัจจุบันการสร้างกุมารทองใช้วิธีที่ว่าอยู่นั้น ก็นับว่าเป็นอะไรที่สยดสยอง และน่ากลัวสุดๆ การเลี้ยงกุมารทองและการบูชา ผู้บูชาจะต้องเลี้ยงดู กุมารทองเหมือนลูกแท้ๆ คนหนึ่ง ซึ่งต้องทำการเซ่นไหว้ให้ข้าวให้น้ำ เพราะเชื่อว่าภายในกุมารทองจะมีวิญญาณของเด็กที่สถิตอยู่ ที่สำคัญ ของเรียกมากินด้วย ถ้าหากผู้บูชาดูแลกุมารดีๆ จะช่วยให้มีแต่ความเจริญ และช่วยป้องกันรักษาคนในครอบครัว จากสิ่งไม่ดีรวมถึงผู้คิดร้าย บางรายก็อ้างว่ากุมารทองยังช่วยเตือนถึงอันตรายที่จะเข้ามาทำร้ายเราอีกด้วย ปัจจุบันผู้ที่บูชามักจะทำการบูชาด้วยน้ำแดง เอาละครับท่านผู้ฟัง ผมก็ขอจบการเล่าไว้เพียงเท่านี้ หากท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะประการใด ก็โปรดแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ